สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะทำงานกับ Drive นะฮะเราจะโดยใช้ภาษา C Sharp ของเรานะฮะภายใน Windows ดับเบิลยู พี เอฟ Form เนี่ยผมได้ลาก Label Control นะครับผมประกาศนะฮะ tag Label แล้วก็ตั้งชื่อนะฮะว่า แอล บี แอล นะครับ ทีนี้ในหน้า Source Code ของเรานะฮะใน หน้าต่าง Source Code นะฮะของเราเนี่ยในเหตุการณ์ Windows Load นะครับ เราจะเริ่มทำงานนะฮะณตรงนี้เลยนะครับเริ่มจากนะฮะเราประกาศ เรียกใช้ class เรียกใช้ library ก่อนนะฮะ library ที่เราจะใช้คือ using system dot io นะครับแล้วก็ semicolon แบบนี้นะฮะ นะ class ที่เราเรียกใช้คือ drive info นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรนะฮะสมมติว่า สมมติเป็น di นะครับ drive info di เท่ากับ new นะฮะ drive info นะครับวงเล็บเปิดนะฮะตามด้วย drive name drive name ในที่นี้ก็คือจะเป็น hard drive ของคุณเองก็คือ drive C ได้ D อะไรก็แล้วแต่นะครับสมมติผมประกาศเป็น C colon backslash นะครับแบบนี้ นะครับ นะครับ ผิดพลาดอะไรอ๋อลืม assign ครับ ขออภัยนะครับ ทีนี้ การทำงานกับ Drive เนี่ยนะฮะในเครื่องในในตัวอย่างเนี่ยผมผมได้ตั้งชื่อ hard drive ตัวเองนะฮะว่าขวัญชัย นะครับ นะฮะ อุ้ยขอขออภัยครับ อ่ะผมตั้งชื่อว่าขวัญชัยแบบนี้นะฮะ มีพื้นที่นะครับมีความจุเท่านี้นะฮะสองร้อย ยี่สิบเก้านะฮะจริงสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มีใช้ไปเท่านี้เหลือเท่านี้นะครับเป็น file type เป็น file system นะฮะคือมันถูก FAT มันเป็น FAT แบบ เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ นะทีนี้ถ้าเราจะสร้าง เราจะเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้นะครับเราจะใช้ แอล บี แอล ดอท content นะครับเพื่อแสดงผลนะฮะ แอล บี แอล ดอท content เท่ากับ <coughs> di นะครับ dot <coughs> dot dot อะไรฮะ dot volume label นะครับ volume label ของเรานะฮะ ลองรันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นะฮะเห็นไหม volume label ก็คือขวัญชัยก็คือ hard drive ตัวนี้เนี่ยชื่อขวัญชัย นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะ ทราบว่า มีอะไรนะมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับเราจะใช้คุณสมบัติ อะไรนะฮะ ใช้อะไรนะความจุอ่ะความจุของ hard drive ขอย่อเป็น เอช ดี ดี นะครับ ผมใส่ slash n นะครับเพื่อให้มัน ตกบรรทัดลงมานะครับ บวกด้วย di dot total size นะครับ ลองรันดูนะครับ เนี่ยความจุของ hard drive นะครับก็คือ สองสิบหกนะฮะ ก็ ก็ใช้ความรู้เดิมนะฮะในการแปลให้เป็นหน่วยจิก หน่วยเมกนะครับอันนี้ผมขอ ไม่แสดงในคลิปนี้นะครับไม่งั้นจะยาวเกินไปนะฮะทีนี้ เราต้องการจะรู้ว่า มีมีพื้นที่เหลือเท่าไหร่นะครับ พื้นที่เหลือ เท่ากับนะฮะ บวกด้วย di dot นะฮะ available นะฮะ free space นะครับ แล้วก็ เอฟ ห้า นะฮะลองรันดู นะครับก็จะมีนะฮะข้อความพื้นที่เหลือนะฮะเหลืออยู่เท่าไหร่ ถูกไหมฮะเหลืออยู่หนึ่งร้อยหกจิก นะครับลองเทียบดูนะฮะก็คือเหลืออยู่หนึ่งร้อยหกจิก นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับคุณสมบัติอื่นๆนะครับก็ ตามใน ชีตนะครับผมเองก็อาจจะสาธิตได้ไม่หมดนะครับ พื้นที่ที่เหลือถัดไปเป็นอะไรฮะ พื้นที่ที่เหลือเหลือหนึ่งร้อยหกจิก นะฮะ นะฮะอ่ะ Drive format นะครับ Drive format ก็คือ hard Drive ตัวนี้เนี่ยมันถูก format ด้วย แฟลชแบบใดนะครับ ว่าแล้วก็ลืมนะฮะใส่เครื่องหมายบวก นะฮะ hard Drive ตัวนี้ถูก format แบบ เอ็น ที เอฟ เอส นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้เทคโนโลยีตัวเก่าเนี่ยมันอาจจะเป็น แฟลช สามสิบสอง นะครับซึ่ง ก็ยังมีใช้กันบ้าง นะครับโอเคนะสำหรับการทำงานกับ Drive นะครับแบบเบื้องต้นนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ